สวัสดีค่ะ พบกับทีมนิทานหรรษาค่ะครูเปิ้ลค่ะ
ครูเอมมี่ค่ะ
ค่ะเด็กๆคะทุกสัปดาห์นะคะ คุณครูจะมีนิทานมาให้เด็กๆได้ชมค่ะ และท้ายเรื่องนะคะจะมีให้เด็กๆตอบคำถามด้วยค่ะ
เด็กๆอย่าลืมตอบคำถามแล้วส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วพบกันค่ะ ค่ะ วันนี้เสนอนิทานเรื่อง สหายทั้ง4 กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แถวบ่อน้ำใหญ่ในป่าแห่งหนึ่ง มีสัตว์อาศัยอยู่สี่ตัว หนูที่มีตาเบิกกว้างและหางยาว กวาง สีน้ำตาลทองสง่างาม นกกาสีดำ และเต่าผู้เชื่องช้า นกกาทำรังอยู่บนต้นไม้ใกล้บ่อน้ำ หนูชอบนอนเล่นในโพรงที่ปลอดภัย เจ้าเต่าอยู่ในบ่อน้ำอย่างมีความสุข และกวางนอนเล่นเพลิดเพลินในทุ่งหญ้าเขียวขจี ทุกๆวันพวกเขาจะมารวมตัวกันเพื่อสังสรรค์ แต่วันนี้ เพื่อนทั้งสามคนรอเจ้ากวางนานมากไม่ยอมมาสักที เพื่อนต่างพากันเป็นห่วง และสงสัยว่าเจ้ากวางหายไปไหน เดี๋ยวฉันนึกออกแล้ว ฉันจะพยายามบินหาเจ้ากวางเอง นกกาพูด เธอพูดถูก หนูกล่าว เจ้ากาเริ่มบินหาเจ้ากวาง พยายามตะโกนสุดเสียงแต่ก็ไม่เจอ จนกระทั่งเขาตะโกนอีกครั้ง ด้วยความสิ้นหวังและเสียงที่แผ่วลง ได้มีเสียงตอบกลับมาว่า อ้า อ้า โอ้เสียงมันมาจากทางนั้นแน่ๆเลย มันคือเสียงของเจ้ากวาง เขาตกใจเมื่อเห็นเจ้ากวางติดอยู่ในกับดักของนายพราน เจ้ากาบอกกับให้กวางใจเย็นๆ แล้วรีบบินกลับไปบอกเพื่อนๆทั้งสอง เจ้าเต่าไม่รอช้า รีบบอกให้หนูไปกับเจ้ากา แล้วจงใช้ฟันที่แข็งแรงของเจ้า กัดกับดักของนายพรานให้ขาด เจ้าหนูกับเจ้ากาก็ไปช่วยกวางออกมาได้พอดี ด้วยฟันที่แข็งแรงและแหลมคมของเจ้าหนูทำให้บ่วงขาดทำให้ช่วยเจ้ากวางออกมาได้ ในขณะนั้นเต่าผู้เชื่องช้าก็ได้เดินทางมาถึงที่นั่นพอดี ทั้งสี่ก็กลับมาคุยกันอย่างมีความสุข ทันใดนั้นมีเสียงของนายพรานเดินใกล้เข้ามา เจ้ากาจึงบินหนีไปหลบอยู่บนต้นไม้ เจ้าหนูเข้าไปหลบอยู่ในโพรง เจ้ากวางรีบวิ่งหายไปเพราะความกลัว เหลือไว้เพียงเจ้าเต่าตัวเดียว มันพยายามที่จะวิ่ง แต่ไม่ลอดสายตาของนายพราน นายพรานจับเจ้าเต่าใส่ลงไปในกระเป๋า ในขณะที่นายพรานเดินจากไปนั้น เขาก็คิดว่าเขาจะเอาเจ้าเต่าไปเป็นอาหารสำหรับวันนี้ เจ้ากาเห็นทุกอย่าง จึงรีบบินไปบอกเพื่อน เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เจ้ากวางพูด สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือ ฉันจะแกล้งนั่งกินหญ้าแล้วหลอกล่อให้นายพรานรีบออกมาจับฉัน แล้วให้เขาทิ้งกระเป๋าไว้ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหนู กวางไปยืนรอระหว่างทางเดินของนายพราน และเริ่มที่จะกินหญ้า เมื่อนายพรานเห็นกวางจึงทิ้งกระเป๋า แล้ววิ่งไล่เจ้ากวาง เจ้าหนูเห็นกระเป๋าจึงเข้าไปกัดกระเป๋านายพรานจนขาด แล้วทั้งสามตัวก็มุ่งหน้าไปยังบ่อน้ำ นายพรานวิ่งตามเจ้ากวางจนเหนื่อยหอบ เพราะจับเจ้ากวางไม่ได้ เขาคิดในใจว่าเฮ้อไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังมีเจ้าเต่าอยู่ในกระเป๋า แต่กลับมา ในกระเป๋าไม่มีอะไร นายพรานผู้น่าสงสารก็กลับบ้านเมืองไป สหายทั้งสี่ตัวก็กลับไปนอนเล่นใกล้บ่อน้ำอย่างมีความสุข จบแล้วค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ชมนิทานกันจบไปแล้วใช่ไหมคะ สนุกใช่ไหมล่ะ เด็กๆคะ ในสัปดาห์นี้ครูกุ้ง